ไก่ทอดเผ็ดๆของอินโดนีเซียได้แก่พริกเม็ดเย็ดหี ฮะ
เฮ้ยมึงขึ้นบ้านไปทำอะไรอะโดนมีดฟันมันมานะมีดสปาร์ตาเห็นไหม
เกือบตายเกือบตาย
ฟัน ฟันฟันทีเดียวลดไปยี่สิบแล้ว ดูดิฟันฟันไม่กี่ทีหลับ
Just you and me มีเพียงแค่เราและเสียงดนตรี คืนนี้เธอเป็น flower I'm a butterfly อยากอยู่ด้วยกันก่อนช่วงเวลาของเราสองคนจะหาย ยังพอมีเวลาให้เราได้รัก ยังพอมีเวลา ให้เราได้เข้าใจกันที่เคยทำให้เธอเสียใจอยากจะบอกว่าฉันเสียใจพูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไปอยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ I'm trying to keep you on my mind ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา
ต่อไม่ได้เยอะๆต่อเยอะมาก
ตอนนี้ยังพอมีเวลา
แต่แม่
ที่บางทีฉันทำผิดไปแต่ว่าเธอก็ให้อภัย
ไอตัวนี้ตัวนี้
เพราะว่าเธอไม่เหมือนกับใครที่เดินเข้ามาแล้วเขาก็ไปฉันไม่เคยจะมีอะไร
นายแรงมากครับ
You come to change my life Baby can't you stay Can't you baby can't you stay tonight ยังพอมีเวลาให้เราได้รัก ยังพอมีเวลา ให้เราได้เข้าใจกันที่เคยทำให้เธอเสียใจอยากจะบอกว่าฉันเสียใจพูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไปอยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ
ตายเหมือนกัน
โอ้อะไรเหี้ยมาโดด
ไม่อยากให้
ข่าวลงเม็ด
ต้องพังลงไป
ข่าวตายเก็บ
เมื่อตอนนั้น ก็เธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ I'm trying to give you all my mind ตอนนี้ยังพอมี
อุ้ย
หัวขาดอะ
ได้
ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา ตอนนี้ยังพอมีเวลา
เหี้ยเป็นมะเขือเลยเหี้ยเอ้ย โอ้ยปวดตาเหี้ย
จะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่
พี่อะคุยกระจอกหนึ่งหนึ่งวัดไม่ไหวพี่เก็บดิเพื่อน
มีเพื่อน
ใครอะ